สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ Nada ก็อยู่ที่ หาดนางทองค่ะ หาดนางทองจังหวัด พังงานะคะ หาดนางทอง หรือว่าเขาหลักนะคะพี่น้อง แต่มันมีหาดเขาหลักกับหาดนางทองนะคะ อันนี้ Nada ก็จะมาอยู่ ตรงหาดนางทองค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หาดนางทองเป็นหาดที่สวยงามมากนะคะพี่น้อง เพราะว่า เงียบสงบค่ะ แล้วก็ บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ ที่หาดนางทองเขาหลักค่ะพี่น้อง นี่นะคะ จังหวัดพังงานะคะ เขาหลักค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ด้านหลัง Nada ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อโรงแรมนะคะ เป็นรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะคะ ที่เขาหลักจะมีที่พักเยอะมากนะคะ มีทั้งโรงแรมทั้งรีสอร์ทค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำลดนะคะ เราก็จะเห็นโขดหินเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หาดนางทองนะคะ เขาหลักค่ะพี่น้องอยู่ที่เขาหลักนะคะ จังหวัดพังงาค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ช่วงจะปีใหม่นะคะ พวกประเทศสวีเดน พวกยุโรปจะเยอะค่ะ ส่วนมากจะมาที่ เขาหลักพังงานะคะพี่น้อง เพราะว่า มัน สงบร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อนนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นหาดที่กว้างแล้วก็มีความยาวมากค่ะ แล้วก็น้ำทะเลสวยมากนะคะพี่น้อง เขาหลักจังหวัดพังงานะคะ หาดนางทองค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวแนะนำเลยนะคะ ที่หาดนางทองเขาหลักค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากค่ะ นี่นะคะ น้ำลดนะคะ น้ำลดเราก็จะเห็นโขดหินนะคะพี่น้อง เวลาน้ำขึ้นเราจะไม่เห็นโขดหินเลยนะคะ นี่นะคะ โขดหินใหญ่แล้วก็สูงมากค่ะพี่น้อง ที่เขาหลักค่ะ จังหวัดพังงานะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ หาดทรายนี่ก็เดิน นุ่มมากค่ะ เขาหลักนะคะ จังหวัดพังงาค่ะ แต่ Nada อยู่ฝั่งหาดนางทองนะคะ วันนี้ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Nada เดินไปฝั่งนู้นค่ะ พี่น้องคนละฝั่งกับหาดนางทองนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ Nada อยู่ที่เขาหลักค่ะพี่น้องหาดนางทองนะคะ หาดนางทองเขาหลักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเขาหลักนะคะ พี่น้อง วันนี้ Nada เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นู่นนะคะพี่น้องอ่าข้างบนนั้นที่เห็นเป็นจะเป็นอ่าโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะ พี่น้องนู่นนะคะ นี่นะคะเป็นโรงแรมนะคะ พี่น้องเป็นรีสอร์ทของเขาหลักนะคะ นู่นป้าป้าก็นั่ง รอ Nada อยู่นู่นนะคะ พี่น้องนู่นนะคะ นี่ข้างด้านหลัง Nada ก็จะเป็น รีสอร์ทนะคะ พี่น้องที่เขาหลักนะคะ หาดนางทองเขาหลักค่ะนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณเขาหลักหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นหาดนางทองนะคะ พี่น้องหาดนางทองค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็น้ำลงนะคะ เราก็จะเห็นเอ่อพวกโขดหินอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ นี่ ครั้งที่แล้ว Nada เดินไปฝั่งนู้นนะคะ พี่น้องแต่ ครั้งนี้ Nada เดินมาอีกฝั่งนึงค่ะ นี่นะคะ อันนั้นเขาก็กำลังก่อสร้างนะคะ พี่น้องทำ กั้นกั้นเหมือนเขื่อนนะคะ พี่น้อง นี่ รีสอร์ทสวยมากค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง สวยมากค่ะ พอน้ำลงเราก็จะเห็น เห็นโขดหินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโขดหินใหญ่มากค่ะ พี่น้องใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ฝั่งนางหาดนางทองนะคะ ที่ Nada อยู่นี่เป็นหาดฝั่งหาดนางทองค่ะ เขาหลักค่ะ พี่น้องหาดนางทองเขาหลักค่ะ นี่ โขดหินใหญ่มากแล้วก็กว้างมากด้วยค่ะ นี่ที่เห็นอยู่จะเป็น รีสอร์ทนะคะ พี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง เตียงจะเต็มทุกเตียงเลยนะคะ พี่น้องหาดนางทองเขาหลักค่ะ นู่นฝรั่งเล่นน้ำกันค่ะ พี่น้อง มีฝรั่งเล่นน้ำด้วยค่ะ นั่นนะคะ สวยมากค่ะ ถ้าเห็นที่เห็นเป็นลำแหลมอยู่นั่นก็จะเป็นเขาหลักนะคะ เป็นเขาหลักค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง นี่ สวยมาก พามาชมค่ะพามาชมหาดนางทองเขาหลักค่ะ อันนี้ Nada ก็เดินอยู่บนโขดหินค่ะ พี่น้องน้ำลงนะคะ พอน้ำลงเราก็จะเห็นโขดหินค่ะเนี่ยค่ะโขดหินนะคะ เวลาน้ำขึ้นนี้โขดหินจะเต็มหมดเลยค่ะ พี่น้องเนี่ยสวยมาก นู่นนะคะ นู่นป้าป้าเราก็นั่งอยู่นะคะ แกร้อนค่ะ พี่น้องนู่นนะคะ สวยมากค่ะ
เงียบสงบนะคะ หาดนางทองเขาหลักค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่า เอ่อก็ไม่เหมือนภูเก็ตนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ อุ้ยอันนี้จะเป็น หอยค่ะ พี่น้องเป็นเป็นหอยอะไรพวกนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าพวกอ่า สาหร่ายปะการังอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ หอยเยอะมากค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ พามาชมค่ะ พี่น้อง พามาชมค่ะ เขาหลักนะคะ พี่น้อง หาดนางทองเขาหลักค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหอยพวกหอยพวกปะการังนะคะ พี่น้องวิวสวยมาก วิวทิวทัศน์สวยงามมาก ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะ พี่น้องอากาศก็จะร้อนอยู่นะคะ ถ้าว่าช่วงเย็นๆจะสวยมากเลยค่ะ พี่น้องนู่นนะคะโขดหินนะคะ น้ำลงจะเห็นโขดหินค่ะ อืม โขดหินสวยมากค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ สวยมาก อู้สวยมากๆนู่นฝรั่งลงเล่นน้ำเขาค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ เนี่ย คลื่นซัดมานะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นฝั่งหาดนางทองนะคะ เป็นฝั่งหาดนางทองค่ะ หาด หาดนางทองเขาหลักค่ะ พี่น้องนี่นะคะ สวยมาก ธรรมชาติสวยงาม นี่นะคะ ฝั่งโน้นก็ฝรั่งเล่นน้ำกันเยอะค่ะ พี่น้องโน่นนะคะ นี่วันนี้แสงแดดเริ่มหายไปแล้วนะคะ พี่น้องนี่นะคะ สวยมากค่ะ นี่จะเป็นโขดหินนะคะ อันนี้จะเป็นหอยค่ะ พี่น้อง เปลือกหอยเยอะมากค่ะ เป็นเหมือนอ่า เปลือกหอยนางรมนะคะ พี่น้องนู่นนะคะ เปลือกหอยเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเปลือกหอยค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง เปลือกหอยนางรมนะคะนี่นะคะ เยอะมากค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสาหร่ายนะคะ พี่น้องที่เห็นเหลืองๆเขียวๆนะคะ เป็นพวกสาหร่ายค่ะ สวยมากค่ะ พี่น้องสวยมากค่ะ อันนี้ด้านหลัง Nada นะคะ จะเป็น โรงแรมรีสอร์ทเนี่ยเห็นชัดมากค่ะพี่น้องสวยมาก สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Nada อยู่ที่เอ่อหาดนางทองนะคะ พี่น้องหาดนางทองเขาหลักค่ะ นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ พี่น้องสวยมาก หาดนางทองเขาหลักนะคะเนี่ยนะคะ อืม นี่นะคะ พี่น้อง สวยมากนะคะ หาดนางทองเขาหลักค่ะ สวยมากๆ อันนี้จะเป็นโขดหินเยอะมากค่ะ ที่ฝั่งหาดนางทองนะคะ แต่ถ้าว่าไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งไปทางบางสักอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมี โขดหินค่ะ แต่ฝั่งนี้โขดหินเยอะมากค่ะ พี่น้องนี่แหละค่ะ น้ำลดนะคะ น้ำลดเราก็จะเห็นโขดหินค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เดี๋ยว Nada จะให้ชมวิว สวยมากค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยมาก สวยมากๆ นี่เป็นโขดหินเยอะมากค่ะ ไปเดี๋ยวจะไปหาป้าป๊ากันนะคะ พี่น้องป้าป๊าก็นั่งรอนอนรอนะคะ อืมสวยมากค่ะ อุ้ยนกค่ะ พี่น้องนกกินปลานะคะ นกกินปลา นกหาปลาค่ะ พี่น้อง อันนี้ Nada ก็กลัวนะคะ หาทางขึ้นก่อนเด้อจ้า นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ถ้าว่าเราเดินไม่ดีเราก็จะลื่นนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็น น้ำทะเลมันเพิ่งลดค่ะ นี่นะคะ อืมแสงแดดไปแล้วนะคะ แสงแดดหมดแล้วสวยมาก พี่น้องเอ้ยสวยมาก สวยมากค่ะสวยมาก สวยมากค่ะ ป้าป๊าก็นั่ง
اه.
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
Nada يوتيوب فيديو ما ما
อ๋อ
لا ما اقول Nada Nada يوتيوب فيديو يا فيلم كت
เอ้ย
دي بورو
สวยมาก
يوتيوب دي بورو دي دو دو سال فيديو حرام عيد بري. باشه مال خاطر به شو یعنی شو.